แอดมินเพจแจงแทนหลังอั้มพัชราภาโดนดราม่าหนัก ถูกชาวเน็ตด่าแรง หลังจากที่ซุปตาร์สาวตัวท็อปของวงการอย่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ได้ตั้งค่าให้บัญชีอินสตาแกรม @อ้ำ_พัชราภา ซึ่งขณะนี้มียอดผู้ติดตามถึง 13 ล้านคน กลายเป็นแบบส่วนตัว ที่ทำให้หลายๆ คนเกิดข้อสงสัยถึงสาเหตุที่ทำให้สาวอั้มตั้งค่าอินสตาแกรมเป็นแบบส่วนตัวเพราะอะไร ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางส่วนก็เดาว่าอาจเป็นเพราะปมดราม่าวัคซีนที่นางเอกสาวโดนโจมตีอย่างหนักก่อนหน้านี้หรือเปล่า ซึ่งล่าสุด 14 กรกฎาคม แอดมินเพจเฟซบุ๊กอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงดราม่าดังกล่าว ที่เกิดคำถามต่างๆ มากมาย แอดมินขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ หลังพี่อั้มตั้งไอจีเป็นส่วนตัว จริงๆ เราเคารพทุกความคิดเห็นของทุกฝ่ายนะคะ แต่หลายคนบางกลุ่มกลับไม่ได้เรียกร้องในสิ่งนั้นให้ตรงประเด็น กลับมาต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย โยงไปเรื่องอื่นๆ ที่ไม่เป็นความจริง ทั้งในเรื่องหน้าที่การงาน ผลงาน ตัวตน หรือแม้กระทั่งแซะเรื่องการช่วยเหลือน้องหมา ในส่วนตรงนี้ขอยืนยันเลยว่าพี่อั้มพยายามช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์เท่าที่ตนเองจะช่วยได้มาตลอด เพียงแต่ไม่ค่อยออกสื่อ ดังนั้นเราควรแสดงความคิดเห็นให้อยู่ในขอบเขตของความเป็นจริง ดีกว่าการมาต่อว่าด่าทอเพื่อความสะใจของตนเองจะดีกว่าไหม แฮชแท็กตามภาพเป็นแบบคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้น จริงมีมากกว่านี้ ขอขอบคุณภาพอั้มพัชราภา เพจอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ